โอเค สวัสดีครับ เด็กๆทุกๆคน ตอนนี้ก็เช่นเคยนะครับ อยู่กับพี่ส่ายในการเฉลยข้อสอบจริงนะฮะ พื้นฐานวิศวกรรม โอเค พี่ส่ายใช้ข้อสอบในเดือนมีนานะครับ 2547 เนาะ เป็นข้อสอบจริงๆ คราวนี้เนี่ยในคลิปนี้พี่ส่ายตั้งใจว่านะครับ เดี๋ยวพี่ส่ายก็จะพยายามนะฮะ พยายามตั้งคำถามนะครับ พยายามตั้งคำถามถามน้อง โอเค แต่ตอนพี่ส่ายถามเนี่ยนะครับ ให้น้องตรวจสอบตัวเองว่า ให้น้องเนี่ยตรวจสอบว่าน้องเนี่ยตอบได้ไหมโอเค ถ้าเกิดว่าน้องตอบไม่ได้เนี่ยก็แปลว่าน้องขาดความชำนาญถูกไหมครับ ดังนั้นเวลาน้องขาดความชำนาญปุ๊บเนี่ยทุกคำถามที่พี่ส่ายถามและน้องตอบไม่ได้เนี่ยทุกคำถามต้องมีความสำคัญ แปลว่าน้องจะต้องกลับไปทบทวนในประเด็นเหล่านั้น เข้าใจ เพราะตอนนี้ปัญหาของน้องก็คือน้องไม่รู้ว่าจะต้องทบทวนอะไร คือน้องไม่รู้ว่าอะไรสำคัญ จริงๆนะพี่มองว่าคือน้องไม่รู้ว่าอะไรสำคัญ ดังนั้นพี่ก็เลยมองว่าในคลิปนี้นะครับพี่ส่ายจะเน้นการถามโอเค สิ่งใดที่พี่ส่ายถามก็ขอให้เชื่อว่าเป็นเรื่องสำคัญ เข้าใจ และเกิดพี่ส่ายถามแล้วน้องตอบไม่ได้ แปลว่าเรื่องนั้นยิ่งสำคัญ เพราะว่าน้องขาดความชำนาญ น้องก็ต้องไปทบทวนถูกไหมครับ ไปจดบันทึกไปทำสรุปไปวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ว่าทำไมต้องตอบแบบนั้นโอเค ตามหลักการที่พี่ส่ายสอนไปนะโอเคไหมครับ เรียนแบบอิทธิบาท4ยังจำได้ใช่ไหมครับโอเค เอาละคราวนี้เพื่อไม่เสียเวลานะครับพี่ส่ายก็จะไปดูโจทย์ในแต่ละข้อนะ เรามาเริ่มกัน